เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเราแล้วค่ะ On the Tee และ On the Green นั่นเองค่ะ ในช่วงนะคะเทคนิคการตีไกลนะคะ On the Tee จะมีโปรท่านใดมาค่ะโปรแจ๊บ
วันนี้เป็นโปรเชนนะตอนนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะท่านผู้ชมที่อาจจะเป็นคนที่รูปร่างไม่ใหญ่ คนตัวใหญ่ตีไกลแปลกไหมตัวใหญ่ๆทุกตัวใหญ่ไม่แปลกใช่ไหมดูแข็งแรงนะแต่คนตัวเล็กที่ตีไกลแบบลอรี่แมคเคนรอยเนี่ย
ก็ ไม่แปลกค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเขาต้องมีเคล็ดลับอะไรบางอย่าง
เทคนิคแน่นอน
นะครับ เดี๋ยวโปรเชนจะมาเผยเทคนิคนั้นนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ในช่วง On the Green นะคะก็จะมีโปรเชนเช่นเดิมนะคะ
โปรเชนกับตอนที่ชื่อว่า Victoria Secret ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ยังไงคะโปรแจ๊บ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โห เดี๋ยวอาจไม่ใช่นะครับ เป็นตอนที่ชื่อว่า Michelle's Secret เอ๊ะมิเชล
ค่ะ
นี่มิเชลอะไรอ่ะ มิเชลไหน มิเชลวีหรือเปล่านะ ผมอยากรู้แล้วสินะ
<laughs> โอเคถ้าอยากทราบนะคะเดี๋ยวติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee วันนี้อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยคุณ ถ้าพูดถึงนักกอล์ฟตีไกลที่รูปร่างเล็กนะครับคงไม่มีใครไม่คิดถึงรอรี่แม็กเอลลอยรอรี่นะครับเป็นนักกอล์ฟที่มีค่าเฉลี่ยตีไกลติดอันดับท็อป 10 ของ PGA ทัวร์มาถึง 3 ปีติดต่อกัน ซึ่งเมื่อเทียบกับนักกอล์ฟที่ตีไกลทั้งหมดที่มีอยู่ในท็อป 10 ของ PGA ทัวร์นะครับรอรี่นะครับตัวเตี้ยกว่าค่าเฉลี่ยนักกอล์ฟตีไกลคนอื่นๆอยู่ถึง 10 เซนติเมตรและน้ำหนักตัวนะครับที่เบากว่าค่าเฉลี่ยนักกอล์ฟตีไกลคนอื่นๆถึง 26 ปอนด์แต่ด้วยสรีระร่างกายที่เล็กนี้รอรี่สามารถขยับมาติดอันดับเป็นนักกอล์ฟตีไกลใน PGA ทัวร์ด้วยค่าเฉลี่ยที่ได้ไกลถึง 305 หลา และ club head speed ที่มากถึง 121 ไมล์ต่อชั่วโมงในปี 2013 แต่เมื่อเราย้อนกลับไปเมื่อปี 2009 ถึง 2010 ที่รอรี่เข้ามาเล่นอาชีพ เขาไม่ได้มี club head speed ที่มากถึงขนาดนี้ ในปี 2010 นะครับ รอรี่มีค่าเฉลี่ย club head speed อยู่ที่ประมาณ 116 ไมล์ต่อชั่วโมงเท่านั้นซึ่งในแต่ละปีนะครับ speed ของเขาก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้วงสวิงที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเทคนิคอะไรมากนัก แต่มาถึงปัจจุบันเขาสามารถเพิ่มอัตราค่าของ speed ได้มากขึ้นกว่าปี 2010 ถึง 5 ไมล์ต่อชั่วโมง วันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าอะไรที่ทำให้เด็กหนุ่มคนนี้มีพลังเพิ่มขึ้นในทุกปี ก่อนที่เราจะไปรู้นะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้รอรี่ตีไกลขึ้นในทุกซีซั่น ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟเข้าใจพื้นฐานความไกลของสวิงรอรี่แม็กเอลลอยก่อน สวิงของรอรี่นั้นนะครับ พลังอันมหาศาลของเขามาจากช่วงล่าง เมื่อถึงจังหวะ backswing สุดนะครับ ช่วงล่างตั้งแต่เอวและหัวเข่า จะมีการทำงานลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ และเป็นตัวที่นำการ downswing ลงมา สะโพกของรอรี่แม็กเอลลอยนะครับในขณะ downswing เขาสามารถหมุนมาได้เร็วถึง 700 องศาต่อวินาที โดยค่าเฉลี่ยของโปรในทัวร์นะครับอยู่เพียงแค่ 550 องศาต่อวินาทีเท่านั้น หรือเข้าใจง่ายๆเลยก็คือรอรี่สามารถหมุนสะโพกได้เร็วกว่าโปรคนอื่นๆถึง 150 องศาต่อวินาทีนั่นเอง และการที่ช่วงล่างของเขานะครับเป็นตัวนำการ downswing ลงมา ก็ส่งผลให้รอรี่สามารถเร่ง speed หัวไหล่ได้เร็วมากขึ้นที่ 924 องศาต่อวินาที โดยค่าเฉลี่ยของโปรในทัวร์นะครับสามารถหมุนหัวไหล่ลงมาได้เร็วเพียงแค่ 720 องศาต่อวินาทีเท่านั้น เมื่อเกิดสะโพกที่หมุนเร็วขึ้นทำให้ฉุดหัวไหล่ลงมาได้เร็วเช่นกัน หัวไหล่ที่ลงมาได้เร็วนั้น ก็ยังไปฉุด speed แขนของรอรี่ทำงานลงมาได้เร็วขึ้นอีกที่ 1,400 องศาต่อวินาที เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าการที่รอรี่แม็กเอลลอยมีการใช้ช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นสะโพกหรือหัวเข่าของเขานั้น เป็นตัวนำการ downswing ลงมาทำให้หัวไหล่และแขนสามารถหมุนตามช่วงล่างลงมาได้เร็วขึ้นไปอีก แต่ทั้งหมดนี้นะครับก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ที่ว่าอะไรที่ทำให้รอรี่แม็กเอลลอยตีไกลขึ้นมาได้ในทุกๆปี เพราะเมื่อปี 2010 นะครับ character สวิงของรอรี่แม็กเอลลอยมาถึงปัจจุบันอาจมีการปรับเปลี่ยนเทคนิคในบางส่วน แต่เทคนิคส่วนใหญ่ที่เป็นในด้านความดุดันก็แทบไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่เขากลับสามารถเพิ่ม speed ได้มากขึ้นในทุกๆซีซั่นที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าความแข็งแรงของร่างกายเขาเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ในปี 2009 ถึงปี 2010 ที่รอรี่แม็กเอลลอยเข้ามาเป็นนักกอล์ฟในระดับโลก ในช่วงนั้นมีหลายคนหยิบสวิงของรอรี่มาวิเคราะห์ในเชิงกลไก จนทำให้ตัวเขานะครับทราบดีว่าจุดเด่นในสวิงด้านพลังของเขามาจากช่วงล่าง การใช้หัวเข่ามาเป็นจุดเปลี่ยนในช่วงของ downswing และการหมุนสะโพกและหน้าท้องที่รวดเร็วกว่านักกอล์ฟคนอื่นๆ นับตั้งแต่ตอนนั้นนะครับรอรี่แม็กเอลลอยและเทรนเนอร์ด้านร่างกายของเขา จึงตัดสินใจไปเน้นการเพิ่มกล้ามเนื้อที่เป็นจุดเด่นของเขาโดยเน้นการออกกำลังกายในเรื่องของขาและหัวเข่าไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง เพื่อทำให้ตัวเขาสามารถใช้ขาและหัวเข่าได้อย่างทรงพลังมากขึ้น และมีการเพิ่มกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับเพื่อให้ตัวเขาสามารถหมุนสะโพกได้อย่างรวดเร็วและเสถียรมากขึ้นนั่นเอง ปัจจุบันเราจึงเห็นได้ว่ารอรี่มีร่างกายที่ firm ขึ้นมากๆนะครับจากในอดีตที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นปริศนาที่ว่าอะไรที่ทำให้รอรี่ตีไกลขึ้น และ speed เพิ่มขึ้นในทุกๆซีซั่นนั่นก็คือการออกกำลังเพื่อเพิ่มศักยภาพในจุดเด่นของสวิงที่มีอยู่แล้วนั่นเอง ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากตีไกลขึ้น ลองนำเอาสิ่งที่รอรี่แม็กเอลลอยทำมาเป็นโมเดลดูก็ได้นะครับ เพราะบางที การเพิ่มเพียงแค่เทคนิคสวิงใหม่ๆเพียงอย่างเดียว ก็อาจไม่ดีเท่าเพิ่มศักยภาพในจุดแข็งที่มีอยู่แล้ว ทั้งหมดนี้จึงเป็นที่มาให้นักกอล์ฟรูปร่างเล็กอย่างรอรี่แม็กเอลลอยถูกจัดว่าเป็นตำนานนักกอล์ฟตีไกล จนทำให้ PGA ทัวร์จัดว่ารอรี่คือนักกอล์ฟที่ตีไกลที่สุดของ PGA ทัวร์เมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Green วันนี้อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุล จากในอดีตนะครับไม่เคยมีใครปฏิเสธว่ามิเชลวีเป็นนักกอล์ฟหญิงที่ตีได้ไกลที่สุดใน LPGA ทัวร์แต่ในปัจจุบันกลับไม่เป็นแบบนั้นแล้ว ไม่ใช่เพราะว่านักกอล์ฟที่เป็นคลื่นลูกใหม่ที่ตีไกลกว่าเขาเข้ามาแทนที่ แต่เป็นเพราะว่ามิเชลวีเลือกที่จะตีสั้นลงต่างหาก เราจะพบนะครับว่าช่วงที่เธอตีไกลมากๆคือช่วงปี 2010 และในช่วงนั้นถือว่าการเล่นของเธอจัดอยู่ในช่วงของฟอร์มตกสุดๆ เพราะแม้ว่าเธอจะตีไกลมากขนาดไหน แต่สิ่งที่เธอสูญเสียไปในช่วงนั้นกลับเป็นความแม่นยำที่ลดลง แต่มาถึงปัจจุบันเธอมีระยะไดที่สั้นลงจากปี 2010 ประมาณ 20 หลา แต่เธอกลับเพิ่มความแม่นยำคืนมาได้ จนทำให้ผลงานในปีนี้ทำให้เธอได้แชมป์ไปแล้วถึง 2 รายการ และหนึ่งในนั้นก็เป็นแชมป์เมเจอร์ซะด้วย เราจะไปดูกันนะครับว่าในช่วงที่เธอตีไกลที่สุดในปี 2010 และในช่วงที่เธอฟอร์มร้อนแรงที่สุดอย่างปีนี้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในวงสวิงของเธอกันบ้าง มิเชลวีมีการปรับวงสวิงให้แม่นยำขึ้นใน 2 จุดหลักๆนะครับ ในจุดแรกก็คือ เธอมีการปรับ backswing ให้สั้นลง จากเดิมในช่วงที่เธอตีได้ระยะไกลมากๆ เธอจะมีการ turn ไหล่ขึ้นไปประมาณ 110 องศา ในขณะ top ของ backswing แต่มาถึงสวิงในปัจจุบัน เธอ turn ไหล่ให้สั้นลงเหลือเพียงแค่ 80 องศาเท่านั้น ที่ทำแบบนั้นนะครับ ก็เพราะว่าเมื่อช่วงบนมีการหมุนที่น้อยลง ย่อมทำให้มิเชลวีหมุนกลับมายังจุดเข้าปะทะได้ง่ายขึ้น และแม่นยำมากขึ้นนั่นเอง แต่ในมุมกลับกันนะครับ เมื่อเธอมีการ turn ไหล่ที่น้อยลง สิ่งที่เธอจะเสียไปนั่นก็คือ พลังในการหมุนของหัวไหล่ก็จะหายไปด้วย การทำแบบนี้นะครับอาจทำให้เธอเสียระยะไปบ้าง แต่ก็ถือว่าไม่เป็นปัญหาอะไรมาก เพราะเธอเป็นนักกอล์ฟที่ตีไกลมากๆอยู่แล้ว จะเสียระยะไปสัก 10-20 หลา ก็ยังทำให้เธอจัดอยู่ในนักกอล์ฟหญิงที่ตีได้ไกลที่สุดอยู่ดี เพราะอย่าลืมว่าสิ่งที่เธอได้กลับมานั้นมากกว่าการตีไกลซะอีก นั่นก็คือความแม่นยำในการตีที่มากขึ้นนั่นเอง และในจุดที่2นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงในสวิงของมิเชลวีผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟลองสังเกตที่ข้อศอกขวาของมิเชลวีเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าในช่วงปี 2010 หรือในช่วงที่เธอตีไกลมากๆศอกขวาของเธอมีการยกขึ้นตั้งฉากกับพื้นทำให้เธอมี plane ในแบบ two plane swing นั่นก็คือแนวหัวไหล่และแนวแขนทำงานแยกออกจากกันเพราะแขนจะมีการยกสูงกว่าแนวของหัวไหล่ซึ่งเป็น character ของนักตีไกลเลยก็ว่าได้แต่มาถึงสวิงปัจจุบันของมิเชลวีนะครับเธอมีการรักษาให้ข้อศอกขวาทำงานอยู่ติดลำตัวมากขึ้นส่งผลให้ plane ที่เคยเป็นแบบ two plane swing ในแบบแต่ก่อนกลายมาเป็น one plane swing โดยที่แนวแขนและแนวหัวไหล่กลับมาขนานกันในจังหวะ top ของ backswing นั่นเองอย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับว่าการขึ้นแบบ one plane swing นั้นจะทำให้ในช่วง downswing สามารถหมุนกลับลงมายังจุดเข้าปะทะได้ง่ายขึ้น เพราะมันจะลดอัตราการ loop ของสวิงในแบบ two plane swing ลงไปและในการที่มีข้อศอกขวาติดลำตัวนั้นก็ทำให้เธอสามารถรักษา connection ในสวิงให้แขนทั้งสองข้างนะครับเดินทางอยู่หน้าลำตัวได้ตลอดวงสวิงแขนและไม้ที่จะถูกเหวี่ยงกลับมายังจุดเข้าปะทะก็ย่อมทำได้ง่ายขึ้นและเสถียรมากขึ้นนั่นเอง ทั้งสองจุดนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปในแบบหน้ามือเป็นหลังมือของสวิงมิเชลวีในมุมหนึ่งนะครับหลายคนอาจเสียดายการที่เธอเป็นนักกอล์ฟหญิงที่สามารถตีได้ไกลเท่ากับนักกอล์ฟชายเหมือนในอดีตแต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับการที่เธอยอมแลกให้ระยะสั้นลงเพื่อเพิ่มความแม่นยำให้มากขึ้นนั้นก็เป็นการตัดสินใจชั้นเยี่ยมที่ทำให้เธอกลับมาประสบความสำเร็จอยู่ในวงการกอล์ฟหญิงอย่างเต็มตัวอีกครั้งใครที่อยากแม่นยำมากขึ้นก็อาจเอาเทคนิคพัฒนาสวิงของมิเชลวีไปลองทำดูกันได้นะครับแต่ก็อย่าลืมว่ามิเชลวีเป็นนักกอล์ฟที่ตีไกลมากอยู่แล้วจะยอมแลกระยะไปบ้างเพื่อทิศทางให้แน่นอนมากขึ้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะฉะนั้นถ้าท่านนักกอล์ฟจะเลือกวิธีการพัฒนาสวิงเพื่อเพิ่มความแม่นยำท่านนักกอล์ฟก็ต้องยอมแลกกับระยะการตีที่จะหายไปให้ได้ด้วยเช่นกัน เพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะตัดสินใจให้คุณเป็นในแบบไหนไม่ได้ขึ้นอยู่กับโค้ชหรือโปรของคุณแต่มันต้องขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองว่าคุณจะเลือกเป็นในแบบไหน
เป็นไงฮะ
ก็โอ้โห <laughs> อัดแน่น
เคล็ดลับ อาวุธลับของโปรเชนที่ว่าเนี่ยคือหลังๆเนี่ยนักกอล์ฟหลายคนอย่างไทเกอร์วูดส์ตอนเข้าทัวร์ใหม่ๆรอรี่แม็กอิลรอยตอนเข้าทัวร์ใหม่ๆแล้ววันๆลองไปดูรูปของสองคนนี้นะปัจจุบันนะ
ค่ะ ค่ะ
รูปร่างไม่เหมือนเดิม
นั่นสิ
บึกขึ้น แข็งแรงขึ้นมีกล้ามดูเป็นเหมือนนักกีฬามากขึ้นสมัยก่อนคนชอบบอกว่านักกอล์ฟ
ดูแบบ
ดูแล้วไม่เหมือนนักกีฬาในรุ่นหลัก10 ปีที่แล้วนะดูพลุยๆนิดๆอะไรเงี้ยดูแต่เมื่อก่อน
อืมค่ะ <laughs> อันนี้คือแบบใหม่
แต่เดี๋ยวนี้ แบบใหม่เดี๋ยวนี้โอ้โหดูอย่างอดัมสกอตเนี่ย
โฉมใหม่แล้ว
กล้ามเป็นมัดเลยเดี๋ยวนี้นักกอล์ฟจะเป็นทรงนี้แล้ว
<laughs> ค่ะ
ถ้าร่างกายแข็งแรงเนี่ยโอกาสตีไกลก็เป็นไปได้สูงขึ้น
สูงเหมือนกันนะคะ
นะครับในส่วนของตอนที่มีชื่อว่า Michelle's Secret ก็คือมิเชลวีนั่นเอง
อืมค่ะ
มิเชลวีเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นนักกอล์ฟตัวสูงตีไกลอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่มิเชลวีปัญหาคือวูบวาบไม่ค่อยแม่นยำนะครับก็เลยทำการปรับปรุงสวิงอย่างที่โปรเชนที่ปลายหลายๆอย่างนะครับทำให้ระยะอาจจะตกไปบ้างแต่ว่ามีความแม่นยำขึ้นซึ่งเธอมองว่าคุ้มนะทำให้เธอสามารถคว้าแชมป์รายการได้หลายรายการแล้วก็รวมถึงรายการ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
US Open ครั้งล่าสุดด้วย
ค่ะและทั้งหมดนะคะก็เป็นเทคนิคนะคะการตีไกลนะคะ on the tee ค่ะแล้วก็เป็นการลดสกอร์นะคะ on the green นำมาฝากทุกท่านกันค่ะ
ครับ
ส่วนช่วงหน้าค่ะโปรแจ๊บจะมีอะไรดีๆมาฝากกันนะคะต้องติดตามในช่วงของ Play Off ค่ะ